มาทักทายกันเลย สวัสดีค่ะ คุณอนิชาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาวดีแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนค่ะ
ค่ะเช้าวันนี้นะคะ พร้อมที่จะนำเสนอรายงานพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ค่ะจากภาพแรกกับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นทำเมื่อตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะคะถือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะก็ เริ่มที่จะอ่อนกำลังลงไปค่ะ
ค่ะ คุณนกสีเขียวอะค่ะ สวัสดี morning ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะโดยภาพรวมก็มีเมฆบางส่วนค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์สุราษฎร์ธานีณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะเล็กน้อยนะคะอยู่บริเวณ ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดชุมพรนะคะตอนนี้นะก็ได้เคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรแล้วก็มีแนวโน้มที่จะสลายลงไปค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์สทิงพระณเวลาล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะปกคลุมอยู่บริเวณห่างฝั่งออกไปของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดสงขลานะคะแนวโน้มก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าหาฝั่งนะคะแต่ว่าก็น่าจะเคลื่อนไม่ถึงฝั่งค่ะ
คุณธนพรสวัสดีค่ะ morning นะคะ วันนี้อากาศในอำเภอหาดใหญ่ค่อนข้างดีปลอดโปร่ง คุณจรจากนราธิวาสสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมในช่องทางต่างๆของเรานะคะ ไปต่อกันที่ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะเนื่องด้วยว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะทำให้วันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะยังคงมีอากาศ เย็นถึงหนาวได้นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนตกได้เล็กน้อยนะคะได้บ้างในบางพื้นที่นะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีลงมาค่ะจนถึงสุราษฎร์ธานีนะคะก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวได้นะคะแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสนะคะก็จะมีฝนนะคะเล็กน้อยทำให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะส่วนจังหวัดยะลาวันนี้ก็ มีอากาศเย็นในช่วงเช้าได้ด้วยค่ะ
นราธิวาสล่ะคะ อากาศเย็นในช่วงเช้าด้วยไหมคะ คุณอนิชา
มีอากาศเย็นในช่วงเช้าได้ค่ะสำหรับนราธิวาสค่ะ
ช่วงเย็นถามแทนคุณจรว่าวันนี้ตอนเย็นอำเภอเมืองนราธิวาสฝนจะมีเข้าไปทักทายไหมคะ
เออคาดว่าไม่น่าจะมีค่ะ
ไม่น่าจะมีนะคะ คุณจรเตรียมตัวใส่หาเตรียมชุดออกกำลังกายตอนเย็นได้เลยนะคะ คุณจรไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้เอ้ยขออภัยค่ะบริเวณจังหวัดสงขลานะคะวันนี้ค่ะก็คาดว่าอาจจะมีฝนได้บ้างนะคะเล็กน้อยนะคะในช่วงบ่ายถึงเย็นนะคะโดยโซนที่อาจจะเจอฝนได้บ้างก็จะเป็นอำเภอตามชายฝั่งนะคะอย่างคาบสมุทรสทิงพระนะคะอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอจะนะเทพาค่ะ
วันนี้ ค่ะอำเภอหาดใหญ่วันนี้ไม่เจอฝนอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะโล่งใช่ไหมคะ
อืมคิดว่าไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะโอเคงั้นเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่มีค่ะ อุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้นะคะวัดได้ สามสิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่สนามบินกระบี่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ค่ะอุณหภูมิเท่ากัน สามสิบสามจุดสอง นะคะมาต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดที่หลายๆคนอยากลุ้นว่าจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้นะคะวัดได้ สิบห้าจุดสาม องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
สิบห้าจุดสาม นะคะส่วนสงขลาหาดใหญ่คอหงก็ ยี่สิบ ต้นๆเองนะคะก็ถือว่ากำลังสบายช่วงนี้อากาศจะค่อนข้างดีนะคะสบายๆค่ะ
ค่ะ
ต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับเมื่อวานนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตอนออกนะคะก็ไม่มีสถานีใดตรวจวัดฝนได้ค่ะ
ค่อนข้างจะโล่งนะคะช่วงนี้อากาศในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราจะค่อนข้างโล่งสบายๆนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมนะคะรายงานพยากรณ์อากาศฝากถามคำถามเผื่อไปถึงช่วงนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงฝั่งอ่าวไทยอันดามันอากาศโล่งแล้วสามารถเดินเรือได้ตามปกติทั้งอ่าวไทยและอันดามันหรือเปล่าคะคุณอนิชา
ใช่ค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันนะคะเดินเรือกันได้ตามปกตินะคะโดยถ้าเป็นอ่าวไทยค่ะห่างเออขออภัยค่ะ อ่าวไทยนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะส่วนทางด้านอันดามันค่ะห่างฝั่งไปคลื่นสูง
อืม
หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ค่ะวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ คุณธนพรบอกว่าอะไรนะคะ โอเค ขอบคุณอะไรนะคะคุณธนพรโอเคเสียงและภาพชัดเจนขอบคุณค่ะงั้นเราจะกลับมาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศแบบนี้ได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศอยู่ในเช้าวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะคุณอนิชาคะเช้านี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะและนี่คือรายงานพยากรณ์อากาศออกอากาศสดวันนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่ อ๋อคุณจรถามเพิ่มเติมเข้ามาอีกนิดนึงค่ะคุณอนิชาคะว่าวันนี้นราธิวาสอุณหภูมิสูงสุดกี่องศาคะคุณคุณอนิชาคะ
อืมสูงสุดวันนี้คาดว่าเอ่อประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
สามสิบเอ็ด องศานะคะ โอเค คุณจรได้คำตอบเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป เช้านี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่คือการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศเป็นประจำสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ ฟังออนไลน์ตอนนี้นะคะ indy dot on air dot one ขอบคุณคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ในแต่ละทุกช่องทางด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
Happy New Year ที่ ten six ลูกทุ่ง Indy เอฟ เอ็ม ten to seven and ten ten ten.
ยี่สิบเก้า ปีลูกทุ่งอินดี้เพลงลูกทุ่งสไตล์อินดี้